สวัสดีทุกคนค่ะวันนี้วันที่ 18 ตุลาคม 2568 เป็นวันที่ดาวอาทิตย์เนี่ยจะย้ายจากราศีกันไปอยู่ที่ราศีตุลนะคะ ในคลิปนี้เป็นของชาวราศีกรกฎ เดี๋ยวมาดูว่าดาวอาทิตย์ย้ายแล้วจะมีผลอย่างไรบ้างกับชาวราศีกรกฎค่ะมาดูกันค่ะ วันที่ 18 ตุลาคมเนี่ยดาวอาทิตย์เนี่ยจะย้ายจากราศีกันไปที่ราศีกรกฎ อยู่ที่กรกฎเนี่ยจนถึงวันที่ 17 พฤศจิกายน 2568 แล้วทีเนี้ยเขาย้ายมาที่ตุลปุ๊บ ดาวที่ตรงเนี้ยได้ตำแหน่งนิจในทางโหราศาสตร์นิจในทางโหราศาสตร์คืออะไรอาจจะเป็นเรื่องของนิจก็คือ ต่ำต้อยก็ได้ เล็กๆน้อยๆคือปริมาณอาจจะไม่มากมายนะ ซึ่งมันจะตรงข้ามกับ คำว่ามหาอุด คือมหาอุดมากเยอะขนาดใหญ่ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะเล็กน้อยหรือก็ขนาดเล็ก ทีเนี้ยดาวพันธุของคุณเป็นดาวเจ้าเรือนอะไร ดาวพันธุของคุณเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระกระดุมพระคุณมาอยู่ที่พันธุแล้ว แสดงว่าบางคนน่ะมีเกณฑ์ที่ต้องให้เงินคุณพ่อคุณแม่ เกิดขึ้น หรือคนในครอบครัวหรือไปช่วยเหลือในครอบครัวเอง แต่การเงินที่ให้ได้มาเนี่ยอาจจะ เล็กน้อย ทีนี้เล็กน้อยของแต่ละคนมันก็ต้องแตกต่างกันไปใช่ไหม บางคนเป็นคนที่เขาเรียกว่า มี ฐานะที่ คนรวยพูดถึงคนรวยเล็กน้อยของเขาอาจอยู่ที่หลักหมื่นหลักแสนก็ได้ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นคนที่อยู่ฐานะปานกลางเนี่ย เล็กน้อยของเขาอาจจะอยู่ที่หลักพันหลักหมื่นก็ได้ ก็มาอีกหน่อยอย่างคนบางคนที่หาเช้ากินค่ำ เล็กน้อยนั่นก็คืออาจจะ อยู่ประมาณที่หลักร้อย หลักพันก็ได้นะคะ อันนี้ต้องมาดูประกอบตรงนั้นด้วยเนาะหรือบางคนเนี่ยอาจจะต้องใช้เงินเนี่ย ไปในการ สร้างความมั่นคงของตนเอง คือซื้อทรัพย์สินน่ะอาจจะไปซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดินเพิ่มขึ้นหรือเปล่าของแต่ละคนนะ หรือบางคนก็อาจจะมีเงินต้องไปจ่ายในการ ซ่อม รถบ้านที่ดินไหมนะคะ เพราะมันไปเกี่ยวเรื่องของ คนในครอบครัว เรื่องบ้านเรื่องรถ เรื่องที่ดินแม้กระทั่งเรื่องในที่ทำงานก็ได้ เพราะว่าการเงินน่ะไปอยู่ที่ เรือนพันธุ ซึ่งพันธุเนี่ยมันก็หมายถึงอสังหาริมทรัพย์ต่างๆ หรือ สังหาริมทรัพย์ที่แต่ละคนจะไปใช้จ่าย แม้กระทั่งการซื้อของใช้ของกินเข้าบ้านก็ได้ หรือบางคนเอาไปตกแต่งบ้านก็ได้ อยากจะซื้อของเข้าบ้านน่ะ แต่ละคนทำอะไรล่ะ ก็ต้องไปดูตรงนั้น คือมันมีเกณฑ์ที่จะต้องจ่ายออกไปไง หรือบางคนน่ะ อาจจะจ่ายในลักษณะที่ ที่บ้านน่ะ อาจจะมีการไปทานข้าวอะไรเนี่ยไปกินข้าวด้วยกันในครอบครัว คุณก็อาจจะเป็นเจ้าภาพในการที่จะต้องจ่ายเงินในการกินครั้งนี้หรือเปล่านะคะ นี่ก็คือของชาวราศีกรกฎเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะพบกันคลิปหน้าก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาชมคลิปกดติดตามกดแชร์ต่างๆ ก็ขอทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีไม่ความทุกข์นะคะ ขอบคุณค่ะ